Ride and watch hentai all the time with My soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this.
เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่คลิปนั้นที่ผมลงแบบรีวิวปานทุกปานใน map นะผมตอนนี้ก็มีปานอัปเดตใหม่มาก็คือก็ปานสัตว์ป่ากับปานพายุนะครับผมโอเค ส่วนชิโนบุเนี่ยมันกำลังอัปเดตมาใหม่เนาะโอเคครับผม มาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับผม ก็ skill แรกของมันเนี่ย จะเป็นแบบว่าปาดเป็นพายุไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบเนาะครับผม X ปึ้มนี่ มันจะเป็นปาดแบบไปแบบปาดแบบ เรียกเป็นพายุฟันอยู่ข้างหลังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบ ปึ๊บปึ้ม นี่นะผมจะแรงมากนะผมแรงกว่าไฟนะฮะอ่าถ้าที่ผมดูมานะก็คือแรงกว่าไฟแต่อาจจะเท่าก็ได้นะ แต่ระดับการ drop ของมันเนี่ยอยู่ในระดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ก็ยากพอสมควรนะครับผม แต่คนตอนนี้ไม่มีเยอะนะแล้วแต่ดวง โอเค แต่ผมคิดว่าปานไฟกับปานลมเดียวกัน ผมคิดว่าปานไฟแหละอ่ะฮะ โอเค X ปึ้ม เห็นไหมจะเป็นอย่างนี้ C นะฮะ skill skill ที่สองของมันนะผมคือมีสอง skill นะปานลมเหมือนปานไฟเลยนะผม skill ที่สองเนี่ยจะเป็นแบบ เนี่ยปาดแล้วเป็นพายุนะครับผมอ่า ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะผมก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่าถ้ามีปานไฟเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกอืมปานไฟมันระยะไกล นะผมเอ๊ะหรือว่ามันเหมือนมันจะ nerf เป็นระยะใกล้แล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะผมไปดูมา อ่ะ ก็คือเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคปานพายุก็มีอยู่แค่นี้แหละสอง skill ไม่มีอะไรมากแล้ว โอเคนะผมสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ